指揮官、ここにも包帯を巻いてください。指揮官はお優しいのですね。もう全然痛くありません。指揮官。初めて感じたぬくもりでしたから。生まれて初めて受けた行為だったし。だから、捨てないでください。お願いします。私があなたをお守りします。何があっても。指揮官、今度こそ幸せになりましょうね。
สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับกับ PV เปิดตัวของน้องโมเดอร์เนียนะ โอ้โห เชื่อได้เลยว่ากินใจ ใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะมา Preview ครับตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับ โมเดอร์เนียนะครับว่าน้องเก่งแค่ไหนนะครับแต่ก่อนที่จะไปกันนะครับ ฝากร้านเติมเกมนิดนึงครับผมร้าน Lucky Coin นะครับ เติมถูกกว่าเติมเองครับ เติมกับร้าน Lucky Coin ได้เลยนะครับผม ใครจะเติมเพชรนะครับ หรือว่าเติมแพ็กเกจอื่นๆนะครับ ติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ ก็มีทุกแพ็กเกจเลยนะครับผมก็สามารถแคปรูปภาพนะครับ ในแพ็กเกจที่เราจะเติมนะ ไปหาทางร้านได้เลยนะ มีทั้ง LINE ทั้ง Facebook เลยนะครับผม เอาละครับ ทีนี้มาดูความสามารถของน้องโมเดอร์เนียกันนะครับ น้องโมเดอร์เนียเนี่ยเป็น class Attacker นะใช้อาวุธเป็น Machine Gun นะครับ ก็ยิงได้ถึง 200 นัดเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็น Burst Skill Type ที่ 3 นะครับ แล้วก็เป็นธาตุไฟนะครับ น้องโมเดอร์เนียเนี่ยจะเป็นพิกกิมนะครับ เป็นพิกกิมนะ ใครที่เล่นเนื้อเรื่องนะครับ บทที่ 13 ไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าน้องโมเดอร์เนียนะครับมาเป็นพิกกิมได้ยังไงนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็คือ เรา พาตัวน้องเขากลับมานะฮะแล้วก็น้องเขาก็มีความสามารถพิเศษนะ ก็สามารถที่จะ มีเหมือนกับ สื่อไปยังเจ้าแรปเจอร์ได้นะครับ แล้วก็ คล้ายๆกับเป็น NIKKE อีก generation หนึ่งเลย เป็น next gen ของ NIKKE นะครับ ฉะนั้น พวกคนใน ARK เนี่ยต้องการตัวน้องโมโนเนียมาครับ บางทีมก็อยากจะเอาไปทดลองไปผ่าตัดไป วิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็พยายามที่จะป้องกันนะครับ สุดความสามารถแล้ว แต่ก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องพาน้องโมโนเนียเนี่ยไปอยู่กับ พี่กิมนั่นแหละครับผมนะครับ ถึงจะได้พ้นเงื้อมือของพวกอาร์คเขานะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมน้องโมโนเนียเนี่ยสังกัดกับพี่กิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเฉยๆนะครับ ใครที่เล่นเนื้อเรื่องก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะ โอเค ทีนี้มาดู skill ของน้องโมเดเนียกันนะครับ เริ่มกันด้วย skill ที่1ครับเป็น skill ติดตัวนะครับ ชื่อ skill ภาษาไทยว่าวิวัฒน์ว่องไวนะครับ ก็จะเปิดใช้งานครับเมื่อโจมตี การโจมตีปกติเนี่ยโดนศัตรูนะครับ ก็จะส่งผลแก่เป้าหมายนะครับ สร้าง damage เพิ่มเติมครับ 3.05% ของ ATK ของน้องโมเดเนียนะ แล้วก็ ถ้าเกิดโจมตีนะครับโดนศัตรูครบ 200 ครั้งนะครับ จะได้ buff กับตนเองนะครับ damage critical จะเพิ่มขึ้น 14.25% นะครับ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งเลยทีเดียวนะ แล้วก็คงอยู่เป็นเวลา 10 วินาที ถัดมาครับเป็นความจุกระสุนครับลดลงครับ 5.04% ครับ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งนะ และคงอยู่เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยกันนะครับ ก็ skill ติดตัวก็ใช้ได้เลยนะครับ มีสร้าง damage เพิ่มเติมแก่เป้าหมาย แล้วก็เพิ่ม damage critical ด้วยนะฮะ ถือว่าดีเลย ถัดมาครับเป็น skill ที่2นะครับ ชื่อ skill ว่าก้าวที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็น skill ติดตัวเช่นกันนะและส่งผลก่อพันธมิตรทั้งหมดนะครับ จะเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ Burst Stream นะครับ ก็ อัตราความแม่นยำครับเพิ่มขึ้น 8.56% ครับ เป็นเวลา 15 วินะครับ แล้วก็จะส่งผลกับตัวเองครับ จะเปิดใช้งานครับเมื่อโจมตีปกติโดน 200 ครั้งนะครับ ก็ถ้าอยู่ในสถานะเพิ่มอัตราแม่นยำเนี่ย พลังโจมตีนะครับของน้องโมเนียเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 29.38% ครับ เป็นเวลา 10 วินาทีเลยทีเดียวนะ skill ที่2เนี่ยก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับ skill ที่1นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโจมตีปกติโดน 200 ครั้งเนี่ย มันก็นอกจากจะได้ damage critical นะครับ แล้วก็ความจุกระสุนลดลงแล้วเนี่ย ยังจะได้อัตราความแม่นยำ แล้วก็ ATK เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าตัว ATK ตรงนี้มันต้องไปเกี่ยวเนื่องกับตัวอัตราความแม่นยำตัวข้างบนด้วยนะครับ เมื่อเข้าสู่ Burst Stream นะ แล้วก็ ท่าไม้ตายนะครับ Burst Skill นะครับ โลกใบใหม่นะครับ cooldown 40 วินาที อันนี้เป็น cooldown ปกติของ Burst Skill type ที่ 3 อยู่แล้วนะครับ ก็ท่านี้ครับจะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ จะได้ระยะเวลา Burst Full Burst เนี่ยนะครับ 5 วินะเพิ่มขึ้น 5 วินาทีเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสายแบบ Full Burst แบบยาวๆนะแล้วนอกจากนี้นะครับ จะส่งผลกับตนเองนะครับ น้องโมเนียเนี่ยจะเปลี่ยนโหมดครับเป็น Destroy Mode นะครับ ในระหว่างที่เป็น Destroy Mode เนี่ยกระสุนเนี่ยจะไม่จำกัดเลยนะครับ ก็คือจะยิงได้แบบรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ จะขยายขอบเขตการมองเห็นนะ และเล็งไปที่ศัตรูทั้งหมด ภายในระยะยิงโดยอัตโนมัติเลยนะครับ จะสร้าง damage 2.24% ของ Attack นะเป็นเวลา 15 วินาที นะครับ เอาเป็นว่าถ้า Burst Skill เนี่ย น้องโมเดเนียจะเปลี่ยนโหมดเลยเป็น Destroy นะครับ แล้วก็ ยิงปืนกล machine gun ของน้องเขาเนี่ยรัวๆเลยครับ ทั้ง map โดนทุกตัวนะครับ กระสุนเนี่ยวิ่งไวมาก ไปเลยนะครับ แล้วก็ damage ก็จะเป็น 2.24 นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ ATK ครับต่อนัดเลยนะครับ แล้ว สังเกตดูดีนะครับ skill ที่ 1 กับ skill ที่ 2 เนี่ย ถ้าเกิด น้องเขาใช้ burst skill ขึ้นมาเนี่ย มันก็เข้าสู่ full burst ใช่ไหม เข้าสู่ full burst คือปุ๊บนะครับ skill ที่ 2 ครับทำงาน อัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้น นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องเขาโจมตีไวอยู่แล้วนะ รัวแบบปุ๊บนะครับ ตีครบ 200 ครั้งปุ๊บนะครับ ATK ครับเพิ่มทันทีครับผม 29.38% นอกจากนี้ครับ ตี 200 ครั้งครับ skill ที่ 1 ฮะ damage critical จะเพิ่มขึ้นอีกครับ 14.25% นะครับ บอกเลยว่า รุนแรงมากๆ แล้ว skill ที่ 1 ครับ ติดตัวข้างบนอันนี้นะฮะ สร้าง damage เพิ่มเติมอีก 3.05% ครับ โอ้โห บอกเลยครับว่า อย่าให้น้องเขาใช้ท่าไม้ตายนะครับ รับรองครับ ศัตรูนี่คือราบคาบเลยนะครับ โดนเข้าไปนะ โอเค พูดมาทั้งหมดนะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับ ไปดู skill แอนิเมชันกันละกันนะ
指揮官が大好きです。ラピもアニスもネオンも好きです。あなたの運命、私がもらいます。
前方の敵機に一斉射撃。
เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับ ตัว skill แอนิเมชันของน้องโมเดเนียนะ โอ้โห บอกเลยครับ ท่าไม้ตายรัวอย่างที่ผมบอกจริงๆ เห็นไหมฮะ นะครับทีนี้มาดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าน้องโมเดเนียเนี่ยไปกับใครได้บ้างนะฮะ ก็จริงๆต้องบอกเลยนะครับว่าน้องโมเดเนียเป็น ตัว burst skill size 3ที่ไปได้กับทุกตี้เลยนะครับ ก็เป็น damage dealer นั่นแหละนะ ไปได้กับทุกตี้เลย แต่ว่าผมจะเจาะลึกนิดนึงนะครับ เนื่องจากถ้า burst skill ของน้องเขาเนี่ยมันรุนแรงมากๆ แล้วก็ยิงรัวมากๆนะครับ ถ้าอยากจะให้ทวีคูณความสามารถของการใช้ burst skill ของน้องโมเดเนียเนี่ย ก็ผมก็แนะนำตัว NIKKE ครับที่มี skill ที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับในช่วง full burst นะครับหรือ ใช้ full burst ลำดับที่ 1 กับลำดับที่2เนี่ยเพิ่ม ATK นะครับจะทำให้น้องโมเดเนียเนี่ยโอ้โหเวลา ใช้ full burst ปุ๊บเนี่ยยิงแรงแบบมหาศาลสุดๆนะก็เลยจัดตัวละครที่เหมาะสมกับน้องโมเดเนียไว้คร่าวๆตามนี้นะครับ อันแรกเลยไม่ต้องพูดเลยนะครับ น้องลิเตอร์อันนี้คือที่สุดอยู่แล้วนะครับ burst skill เพิ่ม Attack นะครับสูงมากนะครับแล้วก็มีลด cooldown มีโหทุกอย่างที่ burst หนึ่งควรจะมีนะครับก็ น้องลิเตอร์ครับมีไว้ ไม่ผิดหวังนะครับผม ถัดมานะครับตัวที่น่าสนใจนะครับของ burst หนึ่งก็จะเป็นน้องมิรันดานะครับถามว่าทำไมน้องมิรันดาน่าสนใจนะครับเพราะว่าน้องมิรันดาเนี่ยมี skill ที่2นะครับจะเพิ่ม crit damage นะครับ ถึง 32.99% เลยนะ เมื่อตอนที่เข้าสู่ Full Burst นะครับผม อันนี้มันจะไป match กับโมเดอร์เนียเห็นไหม ก็จะทำให้โจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ และนอกจากนี้นะครับ burst skill ของน้องมิรันดาเนี่ยยังบวก ATK อีก 40% นะครับ ให้กับตัวละครในทีมเราที่มี พลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ ถ้าเราเซตโมเดอร์เนียไว้พลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ ก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เผื่อว่าใครที่แบบว่าไม่มีลิเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับ หรืออยากจะทำทีม 212 อะไรอย่างนี้นะครับ ถัดมาครับเป็น burst ลำดับที่2ครับ ก็เป็นดอนดอลล่าดอลล่าก็เพิ่ม Attack นะครับ ให้กับทีมงานเหมือนกัน แล้วก็ลดตัว cooldown skill ด้วยนะครับ ก็ทำให้น้องโมเดเนียใช้ท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้นนะ อันนี้ก็ สุดยอดอยู่แล้วนะครับสำหรับ burst ตำแหน่งที่2ครับสำหรับน้องดอลล่านะครับ ตัวทางเลือกนะครับตำแหน่งที่2นะครับของ burst นะครับ ก็เป็นน้องแอนนี่นะครับ น้องแอนนี่ มี skill อันเด็ดดวงของเขาก็คือ การที่จะเพิ่ม ATK ครับถึง 77.22% นะครับให้กับ ตัว NIKKE สาย Attacker นะครับ อันนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยนะครับของท่าไม้ตายของน้องเขานะ ก็ทำให้น้องโมเดเนียเนี่ยโอ้โหยิงแบบแรงมากนะครับผมต้องบอกงี้เลยนะ ถัดมาครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับก็คือน้องโพลี่นะครับ นอกจากมี skill นะครับ สร้างเกราะนะครับ ช่วยทำให้เราตายช้าลงแล้วเนี่ยนะครับ skill ที่2ของเขาเนี่ย ก็จะมีการเพิ่ม Attack ครับอีก 5% ด้วยนะครับ แล้วก็ skill Burst นะครับของน้องโพลี่เนี่ยก็จะเพิ่ม Attack นะครับถึง 44.55% เลยนะครับ ก็ สามารถทำให้น้องโมเนียนะครับ มีพลังโจมตีที่สูงขึ้นได้นะ ถัดมาครับเป็น burst อันที่3ครับ อันนี้ก็เป็น Scarlet ก็เป็นตัว Damage Dealer ที่จะช่วยน้องโมเดเนียเคลียร์ศัตรูนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวอื่นนะครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าช่วย support น้องโมเดเนียทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นที่น้องแม็กซ์เวลนะครับ น้องแม็กซ์เวลถามว่าทำไมถึงดีนะครับ skill ที่ 1 ของเขานะครับ เมื่อเข้าสู่ Full Burst Mode เนี่ย จะบวก ATK ครับถึง 43.1% เลย นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 ครับยังเพิ่ม crit rate ครับถึง 4% นะครับ แล้วก็ crit damage 13.91% ด้วยกัน ก็จะเห็นได้ว่ามันส่งเสริมกับน้องโมเดเนียกันหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นน้องเฮมนะครับ น้องเฮมมีตัว skill 2นะครับ ก็คือเพิ่ม crit rate นะครับ 14.6% นะครับ เป็น passive เนาะ ก็คือ โจมตี ครบนะครับ ก็คือพอ reload กระสุนนะครับ ก็จะได้ crit rate นะ ก็ทำให้น้องโมเดเนียกับทีมงานเนี่ยก็คือสามารถตีติด crit ได้เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่2เนี่ยถ้าเข้าสู่ Full Burst Mode นะครับ ATK จะเพิ่มขึ้นอีก 11.85% นะครับของน้องเฮม นะอันนี้คือทั้งทีมงานนะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage ได้นะครับสำหรับน้องโมเดเนียด้วย นะครับตัวสุดท้ายนะก็เป็นน้องเดรกนะครับเดรกเนี่ย skill ที่1ครับจะเพิ่ม ATK ถึง 10% นะครับในระหว่างเข้าสู่สถานะ Full Burst Mode นะครับ มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับท่าไม้ตายของโมเดอร์เนียหมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวละครที่ผมเอามาทั้งหมดเนี่ยก็ ช่วยส่งเสริมนะครับให้โมเดอร์เนียเนี่ยโอ้โหมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในการทำลายล้างศัตรูนะโดยเฉพาะการใช้ท่าไม้ตายของน้องโมเดอร์เนียนะครับบอกเลยว่าโอ้โหมีไว้เนี่ย แม่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแน่นอนนะครับใครที่แบบว่า ยังไม่เคยมีตัวละครที่แบบโจมตีหมู่แรงๆนะครับหรือว่ามีไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยก็ โมเดอร์เนียครับตอบโจทย์สุดๆนะครับ เนี่ยก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก่อนจากลากันไปนะครับต้องบอกนิดนึงว่าน้องโมเดอร์เนียนะ ก็เป็นตัวละคร SSR นะครับไม่ใช่เป็น Limited นะก็แค่จำกัดเวลาเฉยๆนะครับเปิดแล้วก็จะอยู่ในตู้ถาวรในอนาคตนะครับแต่ ในการเปิดหาน้องเขาเนี่ย อัตราการออกนะครับ SSR เนี่ย 4% เหมือนตู้อื่นเช่นกันแต่ rate pick up ของน้องเขาครับจาก 2% นะจากตู้อื่นเนี่ย ถ้าเป็นน้องเขาเนี่ยจะเหลือแค่ 1% เท่านั้น นะครับฉะนั้นการเปิดกาชาระวังกันด้วยนะครับว่าอาจจะมีการหลุด rate ค่อนข้างเยอะ นะในจุดนี้นะครับใครที่อยากจะทำน้องโมเดเนีย3ดาวก็จะต้องทุ่มทุนเยอะนิดนึงนะครับผมต้องทุ่มทุนเยอะนิดนึงส่วนคำถาม ว่า ควรจะเปิดหาไหมนะฮะโอ้โห ผมบอกนี้เลยนะครับหลังจากที่บรรยายสรรพคุณมาเยอะแยะนะฮะ ไม่ต้องลังเลครับเปิดครับ <laughs> คือมันเป็นเบอร์3ที่ทรงพลังครับต้องบอกงี้นะครับเปิดเถอะนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน นะฮะ นะเปิดเลยนะครับส่วนใคร budget ถึง3ดาวก็ไปได้เลยครับเพราะว่าสาย attacker แล้วก็ burst ตำแหน่งที่3เนี่ย3ดาวมันก็จะ ทรงพลานุภาพที่สุดแล้วนะครับก็คือจะรีดความสามารถได้มากที่สุดอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ฟันธงครับว่าอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ rank เนี่ยผมตีเลยว่าอย่างน้อยคือ S แน่นอนนะครับสำหรับโมเดเนียนะครับไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอน นะครับ นะโอเคก็คลิปนี้ครับ ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับก็ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์นะครับฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะและคิดเห็นกันอย่างไรนะครับหรือมีตัวไหนที่มาช่วย support น้องโมเดเนียได้อีกนะครับคอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยละกันเนาะจะได้ให้เป็นเขาเรียกวิทยาทานกับเพื่อนๆด้วยนะครับที่เล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมลาไปด้วยภาพนี้เลยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย